ลองจินตนาการว่าถ้าเปิดประตูระเบียงออกมา แล้วมองเห็นวิวสวนลุมชัดเจนแบบนี้จากระเบียงห้องเรา จะฟินขนาดไหนคะ คลิปนี้เฟิร์นอยู่ที่โครงการสินธรต้นสนค่ะ ทำเลโครงการอยู่ใจกลางเมืองที่เชื่อมต่อกับชิดลมค่ะ จะอยู่ช่วงท้ายซอยต้นสน สามารถเดินข้ามถนนสารสินแล้วก็เข้าสวนลุมได้เลย ต้องบอกเลยว่าโครงการนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายหรือชอบไปวิ่งที่สวนลุมค่ะสำหรับห้องนี้ที่เฟิร์นพามาดูเป็นห้องปล่อยเช่าค่ะ ตัว type ห้องเป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำได้ไซส์ใหญ่ถึง 87 ตารางเมตรเลย เป็นขนาดห้องที่อยู่ได้อย่างสบายค่ะ แล้วก็ไม่อึดอัดเลยนะคะ เปิดประตูเข้ามาจะเจอกับโซนครัวก่อนค่ะ โครงการออกแบบเคาน์เตอร์ครัวมาไซส์ใหญ่เป็นแบบ L shape ถัดเข้ามาก็จะเป็นในส่วนบริเวณของห้องนั่งเล่น ที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ระเบียงที่ได้มาไซส์ใหญ่เหมือนกันค่ะ และถัดเข้ามาเป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของห้องนี้นั่นก็คือกระจกค่ะที่ได้มาบานใหญ่ทำให้เราสามารถมองเห็นวิวแบบ full view ได้เลย และสำหรับในห้องนอนนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวค่ะ มีพื้นที่ walk-in closet ที่ built in ตู้เสื้อผ้ามาแบบ L shape และพื้นที่ห้องน้ำที่ได้มาแบบกว้างมาก มีทั้งในส่วนของโซน shower แล้วก็bathtub มาให้ด้วยค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาที่อยู่อาศัยที่ได้ทำเลใจกลางเมือง เดินทางสะดวก แต่ยังต้องการความเป็นส่วนตัวเฟิร์นคิดว่าโครงการนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ ถ้าสนใจนัดเข้าชมห้องจริงก็ติดต่อเฟิร์นเข้ามาได้เลยนะคะ